สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง วันนี้กะกินซุมกินแซวเว้าพื้นเขาพี่น้องเอ้ย มีของกิน กินซุมกินแซว ตำบักฮอกบักฮุ่ง ทอดแมงไม้ แล้วก็เว้าพื้นคนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ฮ่องไฮ่ท่องนาคือเก่า ข้าวก็เริ่มสิคงแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่กับหลานๆ บรรยากาศเขียวอุ้มหุ่มอยู่ อยู่กับหลาน สบายดีไหม หลานกับหลานขี้อายพี่น้องเอ้ย เอาไว้แม่ สิทอดหวา สิกินหวา ฮะ ทศพล นี่ก็หลาน นี่ก็หลานพี่น้องเอ้ย หลาน หลานกระเดียกระดอ สิกินดิบนี่หวา ฮะ พี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็สิไปทอดแมงไม้ ตำบักหุ่ง กินซุมกินแซวเว้าพื้นชาวบ้าน ไต้เมื่อคืนนี่หวา อันนี้หา ได้หลายแท้
เว้าพื้นชาวบ้าน เว้าพื้นครอบครัว ทางนี้ทำเดียวกินเลยทีนี้
พี่น้องเอ้ย แมงก็จะ แมงคามพี่น้อง
เออ แมงจูจี้
บ่แม่นแมงคาม แมงข้าวสาร
พี่บ้า พี่บ้า
แมงอีหยังเกาะนี่พี่น้อง แมงซอน แล้วก็จักจั่นพี่น้อง ป้า พี่น้องเพิ่นทอดอันใบมะฮูดคือฮอดหลายแท้ จังแซ่บนะ กินกับ ตาย เพิ่นใส่ชุดงามแท้ แม่ครัวก็ใส่ชุดงามพอดีพี่น้องมื้อนี้นะ
งามก็น้องมื้อนี้
พี่น้อง ว่าแม่ครัวใส่ชุดอันนี่นะ งามงามตรงนี้นะ แม่ครัวเพิ่นใส่ชุดงามเลยวันนี้นะ เพิ่นฮ้อนเพิ่นว่าพี่น้อง แมงกอกกันนะหลายๆ เนาะ แมงกอกหรือว่าแมงคามพี่น้องเอ้ย แมงข้าวสารก็แซ่บนะฮะ จักจั่นก็หลายๆ แต่เมื่อคืนนี้ฮะ มันหลายๆ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ แมงซอนนะ
แมงซอนบ่ทันได้มา ยามเดือน เดือน 12
แม่ครัวน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเหาะซอยแม่เพิ่น
เพื่อนมัน เฮ็ดมาสิทอดมา อันนี้จะจีบไปเลยเอ้า เลิกบ่สุมาเมื่อคืน
ไปมัดแขนเหรอวะ บ่ดึกก็ เอ้ย เค้กเพิ่นก็นำเฮามาแล้วเพิ่นก็ <laughs> พี่น้องอยู่กับแม่ครัวเพิ่นก็อบผิวขนาดได้เพิ่นยันดำ เปื้อง
สบายดี
เพิ่นก็มาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วแม่พี่น้องเอ้ย
กินซุมกินแซวเว้าพื้นชาวบ้านบ่
บ่มีหยังเฮ็ด เฮ็ดแต่แบบนี้แหละ กินต้านโควิด กินตำบักหุ่งหลาย
ๆ มีแต่พี่น้องพี่น้องเด็กน้อยกันหลายหลายพี่น้อง ลูกหลานหลายหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อมากิน ข้าวกับบ่าวจอนนี่ จะเป็นตาแซ่บแท้
มื้อนี้ตั้งใจเอ็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่ตั้งใจวะแต่เมื่อขี้ข้ามันปะ
แต่ละมื้อขี้คร้านมื้อนี้ตั้งใจเฮ็ด เมื่อเจ้าของเงินไปอยู่รักมื้อเงินเขาเจ้าสมุนอบยอม
กลับมาโหไม่หยังสิถ้วยบ่วงของจานก็อักลาก บ่ฮู้มันใต้ก็ไฟฮะ ก็บ่ฮู้ค่ะ
บ่ว่าบ่นี้
เอ้ยเราบ่ฮู้มันโดนหนึ่งขึ้นนะเบิ่งเด้อ
เออเฉพาะเฮาจังอันนั้นเนาะ
อันมันใส่บาลาบเลยมันเพื่อมันแล้ว
เออ สมพอเฮาเรานำใส่ไฟไปพุ่นนำไปนำไปพุ่นพุ่น
เปรี้ยวมื้อนี้ค่ะ
แซ่บอ่ะ
อร่อยขนาด ตำเองยกเอง
ไอ้ส้มๆมันหวานจังแซ่บ ใส่แมงไม้โอ้ยพี่น้องไปแต่แซ่บแท้ แซ่บตาเลยพี่น้องไอ้ควันไฟเข้าตา แมงไม้เพิ่นก็เป็นตาแซ่บให้ ของแซ่บ
ดินดอกแดกดอกแดกอยู่สดๆเลย
มาผีฮวน เออ มาผีฮวน
แม่พลม
เอ้ยตุ๊กฉันมาจะกินมาผีฮวนมีลูกอยู่
ไม่ถึงเพื่อน
อยู่ห้อยนาไอ้หนูคนละ โอ้โหแล้วเหรอห้อยบ่ห้อยมากก่อนซ้ำเหรอ สุกงานไม่ได้สุกนะ
โอ้มันก็มันยากน้อยได้แล้ว
ยามไม่ยามมาผีฮวนกำลังสุกกินส้มพี่น้องเอ้ยมาผีฮวน พาพี่น้องไปเก็บมากผีฮวนซะบ่ เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ วุ่นวายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานหลายคน เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตำบักฮุงยั่วๆป้าทอดจากกระจายมันกรอบๆพี่น้อง หอเสียงย่ำ ครับแซ่บแซ่บ จะกินข้าววะ เออเพื่อน นั่งท้ายข้างหลัง มันจะกินข้าวแล้วคนแนมตัวนี้ ไม่จะกินข้าวแห้งแล้ว แซ่บแซ่บนัวนัวไหม มันรสดีบะ
อืม
นัวนัว อยากกินอันแมงมันหลายๆนะเมื่อกี้เห็นแมงมันอยู่ใส่
มันบอกไม่ไง
มาแล้วไหม
มีก็เมื่อกี้เราเห็นอยู่แมงมันฮะ
ชอบอะไรไม่มี
ก็มาแล้วไม่เจ๊ ก็ช่วยให้คนรถสองก็จะกิน
สบายดีพี่น้องเฮียนึงเด้อมาเด้อมากิน
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
มาแล้วไหมมากินนำกันนะ
มากินรถหนักเนาะ
บอกไปได้เข้า
ง่ายอย่างนี้
มาแล้วแม่
เออแต่มือ เห็นแต่มือแล้วก็โตมาเอ้ว่าโจร
นี่ว่าโจรลักกินบะ
เจน
เป็นแมวน้อยก็ได้
ไม่ได้เข้ามา
เข้ามาไหมอะ
มันจะเข้ากับผีโพงแล้วดิ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ย มันกินกับว่าเพื่อนไปเรื่องนึงแล้ว คนเนี่ยว่าเพื่อนคนมีลูกอยากกินอันของแป้ก็ช่าง คนอยากกินหมาคนอยากกินอันของก็ข้าวสารแต่ว่า ก็บางคนอยากกินเหล้า
อืม
เอาอินโยไปยังไง
ป้าไปนอนเล่นอยู่พุ่น
แล้วมันกินได้ไหมเอาอินโยผม
ให้เลย
ไม่เคยดิจ้ะ
เคยเอง
เข้ากล้อง
มาเด้อ เบิดได้นี่มาซ้ายเดี๋ยวจะห้วยได้นี่ ให้กินบอกเก้งตรงนี้
แซ่บอ่ะ แซ่บ แซ่บแบบกินอะไร
อ๋ออีกนะ
เอากินมันจะลวก
ยังบ่มาอีก กินเอาไปเอาไป
กินได้แล้วลูก
เออ มันแข็ง
เออคุกกี้มาเลยป้ากินเถอะ ขอบใจเด้อ
มักไอ้พี่น้องยังมันกำจอกมัน
เอานะ ได้แล้วก็หนึ่ง
ทางลงเออ
เอาจะลวดให้
เดือนี่ตีเด้อ
อันนี้ว่าจะรวด
นั่นเราจะลวดให้แซ่บ
แซ่บปะมัน มีไข่ยังแซ่บ
มางั้น
เนื้อขึ้นนะ เบิ้ง
ข้างหลังเจนะ น้ำเย็นในตู้เนี่ย
พี่น้อง
น้ำเย็นปะนะ
พี่น้อง กินได้ไหมกินได้ไหม
กินนะมากินนะ
อย่าเขี่ยลูกอย่าเขี่ยจับกินดี
มันได้ใบอ่อนๆนะแซ่บ
ไม่ก็สารก็ใส่ประมาณ
ๆ
เลยหลายเนาะ
ตัวแม่ฮะตัวผู้น่ะมันมีอันนี้นะ
ตัวแม่แต่บ่มีบะ
แมงกะนุ่นเนี่ยแซ่บไข่เต็มท้องเลยก็เนี่ย
ตัวแม่แต่บ่มีบะ
ตัวแม่มันก็ยุกกันเลยละ
พี่น้อง
ขอบาเริ่มต้นนั้น
ตัวผู้เรามีอันดำเนินแบบนี้ประสานตัวแม่แต่บ่มี
ตอนนี้ ต้นมะกุ้มมืออื่นไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ
ต้นปะกุ้ม
มามึงแม่พี่
ต้นแต้หลาย
มาแม่มา
ที่กกมากุ้มมันงัวมันนี่ได้ปะ
ลืมไม่ได้เหรอ
อยู่ใส่
ได้ตัวอยู่ก็
ที่นั่นเองเลยอ๋อ
ลูกคอกงัวลูกสีเนี่ย
เมื่อได้เมื่ออื่นมาเก็บแล้วเนาะ
ได้สิไปโต
ต้นแต้สมัยแต่ก่อนไปเลี้ยงงัว ไปก็แต้คนไปเก็บอันแมงนี่ได้ปะ
เปิ้ลว่าก็จะซื้อโลแหละเปิ้ล
150,000
แมงมันของแซ่บ
โลละ600
ไปน้อง เปลือก600
ตัวนี้
เอาให้เพิ่นกิน
แมงคาม
โลละ600
โมผัดบ่
ในเมืองเพิ่นเอิ้นแมงคามแต่บ้านเจ้านี่เพิ่นเอิ้นแมงกอก
มันกูบ่เชื่อกูบ่มีเงิน
ไปหาเก็บมาขายไปเฮากับป้าแพงฮะ600
กินสองสามโล
เอาใส่พอโล
ต้นแต้หลาย
เหล่าอยู่ งำมันลงละ
นี่ตัวนี้มีไข่ทำแหละ ตัวนี้เยอะมันจะปักลูก
บ้าเราไปเจอ
ขอบใจเด้อ
มีไข่แมงอย่างก็ดีอ่ะ
มันกับมันโค
นั่นบ่คือแมงวันหัวเขียวนี่ครับ
แมงกะนุนนะ มันมีหลายชนิด
แมงขนุนบ่
มันมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีม่วง
เป็นหัวเขียวยังสิเยอะปานนี้
สีม่วงก็มี
มันมีไข่แซ่บแซ่บ
สีม่วงไหมแซ่บแล้ว
เป็นยัง
เออโอ้ขอบใจเด้อเดี๋ยวอันนี้ขนุนอันนี้สีม่วง
อ๋อครับ ขันอยู่ในเมืองเนาะจานที่ได้50,000นะ
ใจขอบใจ
มีข้าวแสนใช่ไหมนี่
แต่ยังมันก็ บ่ได้ดอกฉันนี้
ได้ก็15,000จำนี้น้อยหนึ่ง
เศษหนึ่งคุณจำนี้ค่ะ
นั่นแหละจาก15,000จำนี้นะ
เขาจ้างมาซื้ออยู่บ้านกันอย่างโล40แล้วเขาเอาไปขายต่อห้างอีกนะแพงๆนะก็ อันพวกแม่ค้ามาซื้อค่ะอะไรฮึกมาซื้อมันมีทองไปขายต่ออีก
อืม หลายต่ออีกเลย
แล้วพวกไปทอดขายกำไรตื้น
นั่นหวยปักกวงนะเขาซื้ออยู่บ้านเขา5,000กีบมันบ่เขาไปขายเข้าในตลาดโลละ20,000
ที่แต่บ้านนอกไอ้น้อง ไม่อย่างกระทืบแต่พอเข้าไปในเมืองไม่อย่างกระแพง
เลย อันนั้นเราของที่ขายเรามาพูด แต่ก่อนนะ
แบบ
เอาขอบคุณ ยอมเลยนะ
มือยาว
ไม่เป็นโจรเนาะ
แมงกะพรุนเพื่อนกันไม่น่ามือเพื่อนบ่เหิงไปพักนี่แหละเอาเพื่อนดอก
ได้ลูกเด้อ
มันจะกินโตใช่ไหม
ไม่กินแมง
อันแมงมันใช่ไหมครับมัน
บ่มีนะ
กี่เห็นตัวนี้
น้อย ยามเขาเข้าโดมาลายแมงกำจกนะ
แมงกำจอกอันนี้ฮะ
มัก
มันจะจอกแล้วแมงมันอันนี้ฮะ
จกน้อย
เกี่ยวข้าวมันหลาย
เนาะ
ตากระเตนลงเข้า
น้ำเกี่ยวข้าวแล้วก็แตงนะครับ
มาเขาเอาป้อน
มันมาก็จะได้ให้ได้แบบนั้นเป็น
ยามน้ำข้นเนาะแมงอันนี้นะแมงอันยังก็ แมงอย่างก็จะเอิญแมงซอนเนาะแมงซอน
เดือน12เกี่ยวข้าวอันปีนะ
น้ำเริ่มแห้งเนาะ
มาลายแมงโซนอันนี้มันมาเนาะ
มักสุดคือแมงอันนี้
ข้าวสาร
ตับเต้าข้าวสาร
แมงนั่นนะ มันไข่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินซุมกินแซว เพราะซื้อว่าเพื่อนคนอื่นพี่น้องเอ้ยเคยเป็นคนว่าเพื่อนไผ่บ่เป็นดอก
ได้
กินปะและ กินปะตำมะฮุ่ง กินปะ
กินซะ
ทวนเอาทวน
กินดีๆลูกกินดี
ครับ
อีกไม่ขี้มูนนี่แหละ
ๆลุงมึงไม่ได้กินเลยบ่แรกลุงหมด
พี่น้อง วันนี้ก็ขอขอบใจ FC ทุกคนเด้อให้กำลังใจตรงนี้ตลอดเลยบางคนก็ ติดตามทุกคลิปเป็นบอกข้ามโฆษณาพร้อมแล้วก็บางคนก็เห็นเม่นทุกคลิป แต่ขอบใจ FC ทุกคนเด้อ ได้สายยาใหม่เลยพี่น้องหน้าตาดีเฮ็ด อย่างก็หน้าตาดีอันนี้ก็ว่า
หน้าตาดี
มีหน้าเฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บดงบจื้อว่าสัญญาเจ้าของพี่น้อง งัวหลายว่าซ่าน IEQ สั่งคนตั้งให้
ไอ้คิวสั่ง ชื่องัวบ่อีคิวสั่ง
บอ คือคนนี่แหละ เพื่ออันเพิ่นตั้งสัญญาให้บ้านโจนี่ไหม เป็นแต่ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามและให้กำลังใจโจนี่ตลอดเลย
เอามาให้แม่ลูกพี่
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ป้อนลุงมึงนั่นละป้อนรถ
กด Subscribe ใบมะข่าใบมะกรูดให้โจนี่นำเด้อ สุดท้ายนี้ก็กลับคำว่า
นั่งลงนั่งลงสบายดี
สำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า